สวัสดีครับทุกๆท่าน วันนี้ผมจะให้ทุกท่านมาช่วยดูหน่อยนะครับว่า เด็กๆที่เป็นลูกไม้เมล็ดโตขึ้นจะเป็นลักษณะไหนนะครับ คลิปนี้มาร่วมกันแชร์นะครับ แชร์ความคิดเห็นหน่อยนะครับ เนี่ยต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นี่ครับ ทุกท่านคิดว่าน้องโตขึ้นจะเป็นแบบไหนครับ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ อันนี้ ผมไม่มี เอ่อบอนสีสวยๆให้ดู <laughs> ก็เลยหาเรื่องถ่ายคลิปแล้วก็ถาม <laughs> นะ นี่นะครับ อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดของผมเองนะครับ ผมเพาะมา ผมก็ไม่รู้ว่าโตขึ้นจะเป็นแบบไหนเนาะน้องโผล่มาสีแบบนี้เลยนะครับ นี่ อ่ะเราไปดูอีกต้นหนึ่งกันเลยว่าเป็นยังไง นี่อีกหนึ่งต้นนะครับ โอ้โหหน้าแบบนี้เลยครับพี่น้อง โอ้โตขึ้นน้องจะเป็นยังไงเนาะนี่เนาะ อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดนะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่า โตขึ้นจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่าลูกไม้เมล็ดเราไม่รู้เลยนะครับ เพราะว่าไม่มีต้นแม่ให้ดูเป็นตัวอย่าง เราก็ได้แต่คาดเดานะครับ ต่างๆ นานาว่าความน่าจะเป็นเนาะ เนี่ยท่านคิดว่าโตขึ้นน้องจะเป็นยังไงครับนี่ อืม ประมาณนี้นะครับนี่ เออต้นนี้ก็น่าสนใจเนี่ย เก็บไว้ก่อนนะครับ อีกต้นหนึ่งที่ผม เก็บไว้ดูนะครับ เนี่ย ลักษณะของน้องเหมือนจะมีอะไรบางอย่าง ผมก็เลยเอามาใส่กระถางไว้แบบเปลี่ยนดินให้นะ เนี่ย ดูนะครับ แบบเนี้ยเราไว้ใจไม่ได้ <laughs> เราก็ต้องเอาน้องมาเลี้ยงดูนะ ก็ได้แต่ลุ้นว่า เด็กๆที่ผมเก็บไว้โตขึ้นน้องจะสวยนะครับ โอเคนะครับ ทุกๆท่านมีความคิดเห็นอย่างไรก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ